บทที่ 3 ครับ สั้นๆวันนี้นะครับ เพลงอุทยานดอกไม้ครับ สื่อสารกันด้วยโน้ตเพลงไทยนะครับ ไม่พูดมากครับขั้นแรกไปกันเลยครับท่องโน้ตครับวรรคที่ 1 ครับ เพลงนี้มี 4 วรรคนะครับ โซเรโซลาทีโดเร ไอโดเร ตัวหลังนะครับเป็นโน้ตโดสูงเรสูงนะครับครูกดให้ดูนะครับ โซ เรโซ ลา ที โด เลปล่อยรูข้างหลังออกนะครับ เสียงเป็นดังนี้ครับ วรรคที่ 2 ของเพลงอุทยานดอกไม้ครับ เรโดเรมีโซมีเรโดเรโดทีลา เรโดเรมีโซมีเรโดเรโดเป็นเสียงสูงหมดเลยนะครับทำได้ดังนี้ครับ เรกดโน้ตเรต่ำครับแล้วปล่อยรูด้านหลังครับ นิดหนึ่งครับหรือครึ่งหนึ่งครับ แบบนี้นะครับ จะได้โน้ตเรสูงครับ โดเช่นกันครับปล่อยรูข้างหลังไว้ครับ มีก็เช่นกันครับ โซก็เช่นกันครับ ต่อกันจะเป็นอย่างนี้นะครับเลโดเรมีโซมีเรโดเรโด พอทีลานะครับให้กลับมาปิดรูข้างหลังให้มิดเหมือนเดิมนะครับแล้วเล่นโน้ตทีกับลาตามปกติเสียงเป็นดังนี้ครับ วรรคที่ 3 ครับไปกันเลยครับ เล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 มีโดเรมีเลโดทีลาเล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 มีโดเรมีเลโดถึงตรงนี้โน้ตเสียงสูงหมดครับเหมือนกับวรรคที่ 2 เมื่อกี้ครับแต่พอทีลาให้กลับมาปิดรูนะครับทีลาตามปกตินะครับ เริ่มต้นปล่อยรูข้างหลังนะครับครึ่งหนึ่งนะครับ เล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 มีโดเรมีเรโดทีลา ตั้งแต่แรกนะครับ วรรคสุดท้ายครับวรรคที่ 4 ครับโซฟาโซโด โดลาโซฟาโซ เป่าตามปกติเลยครับโน้ตโดสูงใช้โดนี่เลยครับ โซฟาโซโด โดลาโซฟาโซ เสียงเป็นดังนี้ครับ ท่องโน้ตให้ได้ครับ และฝึกเป่าทีละวรรค4วรรคครับ แล้วนำมันมาต่อกันคล่องแล้วส่งคลิปมาได้เลยครับ ไม่ต้องเป่าพร้อมกับดนตรีก็ได้ครับครูรอฟังอยู่ครับครูจะลองเป่าทั้งเพลงให้ฟังนะครับ ทุกคนทำได้แน่นอนครับ ถ้าพยายามครับผม